สวัสดีในช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้มาชมบรรยากาศเลาะชายเขา เดี๋ยวนี้กลางป่ากลางเขาก็จะมีทางคอนกรีตเข้าไปถึงแล้วนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงปลูกมันสำปะหลังนะครับ อยู่ติดกับ เขาเลย ช่วงตอนเย็นๆนี้ก็จะมีเสียงนกแต้แต่แต่แวดร้องเต็มอยู่ไกลๆนู้น แถวนี้ก็จะเต็มไปด้วยภูเขาล้อมรอบนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ มีแต่เสียงนกเสียงกา กระท่อมหลังเนี้ยที่ผมจอดรถแคมปิ้งหลายรอบ ในช่วงที่ข้าวเต็มนาเขียวขจี เป็นกระท่อมที่ใช้งานมานานนะครับ พื้นจะทรุดไปข้างหนึ่งละ แต่บรรยากาศสวยมากครับ แปลงนาข้าวเนี่ยเขาก็เริ่มไถละ เดี๋ยวก็ถึงฤดูการปลูกข้าวเขาละ เดี๋ยวบรรยากาศตรงนี้ก็จะสวยงามเหมือนเดิมนะครับนี่ ก็จะมีข้าวเขียวเต็มทุ่งนา มีน้ำมีปลาเต็มตรงนี้ ในช่วงที่ฝนตกก็จะเป็นหมอกขาวโพลนไปถึงภูเขาที่เห็นไกลๆเลย นี่ อีกไม่นานแถวนี้ก็สวยงามเหมือนเดิม ตอนนี้ตะวันก็ตกดินไปแล้วครับ แต่ท้องฟ้ายังสวยงามมากครับ เอาไว้โอกาสหน้าค่อยพบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ